โอเคพี่เริ่มนะสวัสดีค่ะสักครู่นะคะเราซื้อขอเทปกล้องนิดนึง โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต้าเจียหาวสวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ทุกคนนะคะวันนี้ก็มาเจอกันในรายวิชาภาษาจีนอีกแล้วนะคะสำหรับช่วงบ่ายของเรานะคะในบ่ายวันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่13แล้วนะเราก็ยังคงอยู่กับหวังเหล่าซื่อเหมือนเดิมนะคะจากครั้งก่อนนะคะเราก็อยู่ค้างกันอยู่ในหนังสือเนาะวันนี้เหล่าซื่อก็มาต่อในหนังสือนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เตรียมจุนเป้นะคะ เตรียมหนังสืออี้ฮั่นหยี่ขึ้นมานะคะหนังสือเล่มนี้นะคะอี้ฮั่นหยี่สำหรับน้อง ชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะจะใช้เล่มนี้เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมขึ้นมานะคะแล้วเราก็มาต่อกันเลยนะคะในหน้า13นะคะซึ่งครั้งก่อนเราก็ แปลความหมายนะคะเรียนรู้คำศัพท์ในส่วนของบทสนทนาหน้า12ไปนะคะวันนี้ก็ต่อกันเลยนะคะต่อเนื่องกัน โอเคนะคะ好了那我们开始吧พร้อมแล้วเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในตี้เออเคอนะคะบทที่2เสี่ยวหยาเต๋อซินเตี้ยนหนาวเหมือนเดิมนะคะเด็กๆเราก็จะมาแปลในหน้าที่13ค่ะสือซานเย่นะคะเรามาดู2ประโยคด้านบนนะคะเหลี่ยงจี้เจ๋อ นะคะ2ประโยคด้านบนเดี๋ยวเรามาแปล2ประโยคนี้กันนะคะว่าเด็ก2คนนี้เขาสนทนาอะไรกันนะคะซึ่ง ประโยคเหล่านี้เราก็ได้เรียนไปแล้วเมื่อคาบ แรกๆนะคะของบทที่2เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะ สอนคำศัพท์ไปนะคะแล้วให้นักเรียนลองแปลลองไปหาความหมายจากเนื้อหาที่เราเคยแปลมาเนี่ยเอามาเขียนบันทึกลงในหน้านี้นะคะที่มีบทสนทนาที่ชัดเจนนะคะที่แยกย่อยออกมา โอเคนะคะเราไปดูประโยคแรกกันเลยค่ะสำหรับการสนทนาของเด็กทั้งสองคนนะคะ เสี่ยวหยาค่ะคนแรกคือเสี่ยวหยาเสี่ยวหยาบอกว่า你中午想吃什么你中午想吃什么你แปลว่าอะไรคะเด็กๆ你คือเธอจงอู่ตอนเที่ยงนะคะเป็นตัวบ่งบอกช่วงเวลาเสี่ยงคือคิดอยากต้องการใช่ไหมคะชื่อแปลว่ากินค่ะเฉินเมอแปลว่าอะไรนะคะเด็กๆเฉินเมอแปลว่าอะไรทั้งประโยคจะแปลว่าอะไรนั้นนะคะให้นักเรียนลองเรียงนะคะภาษาไทยหรือความหมายที่เราซื้อสอนอยู่ณตอนนี้นะคะให้เป็นประโยคภาษาไทยที่สมบูรณ์ดูสิคะว่าน่าจะแปลว่าอย่างไรหรือนะคะนักเรียนที่จดบันทึกไปแล้วนะคะเมื่อครั้งก่อนนักเรียนก็สามารถ นำข้อความครั้งก่อนมาแปลได้เลยนะคะซึ่งเป็นประโยคเดียวกันนะคะ นักเรียนก็ลองดูนะคะในหนังสือถ้านักเรียนทำตามที่เราซื้อบอกแสดงว่า ยังไงคะแสดงว่านักเรียนได้จดบันทึกไปนักเรียนก็รู้ความหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับประโยคนี้นะคะเสี่ยวหยาบอกว่าเสี่ยวหยาถามว่า你中午想吃什么นะคะ你中午想吃什么นั่นจะแปลว่าอะไรนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าปาตุ้นตอบว่า我想吃面条我想吃面条我ก็คือฉันเสียงก็คืออยากหรือคิดหรือต้องการนะคะ吃ก็คือกินเมี่ยนเถียวก็คือบะหมี่จำพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้นะคะใช้คำว่าเมี่ยนเถียวนะคะ我想吃面条ฉันยังไงคะแปลว่าอะไรคะ นักเรียนเขียนคำแปลลงไปให้ชัดเจนด้วยนะคะเขียนคำแปลลงไปในหนังสือด้วย โอเคนะคะสำหรับ2ประโยคนี้เราซื้อฟู่สีชาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับประโยคแรกนะคะเสี่ยวหยาเป็นคนถามว่าหนีจงหูเสียงชื่อ什么นักเรียนก็หาคำแปล นะคะหาคำแปลเลย ต่อไปค่ะ ปาตุ้นตอบว่ายังไงคะ我想吃面条我想吃面条แปลว่าอะไรคะไปหาคำแปลมาเลยค่ะเด็กๆโอเคค่ะ อันนั้นก็สำหรับ2ประโยคแรกนะคะนักเรียนดูตามในหนังสือนะคะด้านล่างนะคะเซตด้านล่างในหนังสือตรงนี้นะคะภาพด้านล่างก็จะมีประโยคสนทนาอีก โอเคค่ะสำหรับ2ประโยคด้านล่างนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะแปลว่าอะไรซึ่งคำศัพท์ในหน้านี้เรียนไปหมดแล้วค่ะทั้งคำศัพท์คำแปลนะคะนักเรียนก็สามารถเปิดหนังสือในหน้าก่อนหน้านี้นะคะเอามาประกอบควบคู่กันได้เลยนะคะแล้วก็นักเรียนก็ฝึกอ่านออกเสียงบ่อยๆนะคะเราไปดูประโยคแรกกันเลยค่ะหมีลู่กับตาลเขาพูดกันนะคะ คนแรกค่ะ ตาล กับ หมีลู่โอเคค่ะ สำหรับคนแรกนะคะโอ้不电视坏的โอ้ก็คือเป็นคำอุทานใช่ไหมคะโอ้ โอ้ก็คือโอ้เป็นคำอุทานปู้ไม่ไม่นะจะประมาณนี้นะคะ电视คือทีวีนะคะหรือโทรทัศน์นั่นเองชื่อเป็นคือใช่นะคะอาจจะแปลว่าเป็นคือใช่เป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปควายคือเสียค่ะควายแปลว่าเสียเตอเป็นคำเสริมเสียงนะคะเป็นตัวเน้นนะคะเป็นคำหน้านะคะว่ามันเสียอยู่นะมันกำลังเสียนะคะโอเค สำหรับประโยคนี้นะคะโอ้ผู้电视是坏的ประโยคนี้น่าจะแปลว่าอะไรนะคะเราซื้อเคยให้เรียนให้ทำไปแล้วนะคะนักเรียนไปหาคำแปลมาได้เลยค่ะเอามาเขียนให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับประโยคนี้นะคะเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไปต่อประโยคต่อไปกันเลยค่ะ เป็นประโยคจากตาลนะคะตาลพูด กับหมี่ลู่ว่ายังไงนะคะ ตาลบอกว่า关了吧我们可以看书关了吧我们可以看书关ก็คือปิดนะคะกวนก็คือปิด เลก็คือแล้วนะคะปิดไปแล้วดำเนินการไปแล้วนะคะปะแปลว่านะเถอะนะคะเป็นคำเสริมประโยคเสริมเสียงนะคะ เป็นคำลงท้ายนะคะเพื่อให้ประโยคนั้นดูสุภาพน่ารักน่าฟังมากยิ่งขึ้นนะคะต่อไปค่ะ我们我们นักเรียนดูคำแปลตามลูกศรที่เราซื้อชี้นะคะ我们ก็คือพวกเรานะคะเคยแปลว่าได้ได้จะได้นะคะท่านแปลว่าดูหรือมองนะคะหรือ อ่านเราซื้อตกคำว่าอ่านไปหนึ่งตัวนะคะซึ่งประโยคนี้ความจริงแล้วข้านอยู่หน้าซูซูแปลว่าหนังสือประโยคนี้จะแปลว่าอ่านนะคะอ่านหนังสือดูหนังสือได้ทั้งสองเลยนะคะ นักเรียนอาจจะแปลว่าอ่านนะคะเพื่อเกิดความหมายที่ชัดเจนนักเรียนจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะขอโทษด้วยนะคะตรงนี้เราซื้อลืมตกคำว่าอ่านไปนักเรียนก็เขียนคำแปลที่ถูกต้องไปด้วยนะคะคือคำว่าอ่านเราก็เรียนไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้นักเรียนก็ไปเปิดไปดูแล้วก็เอามาแปลให้ถูกต้องด้วยนะคะแต่คำว่าข้านจริงๆแล้วแปลตามที่เราซื้อบอกเลยค่ะดูมองอ่านนะคะต่อไปคำว่าซูแปลว่าหนังสือนะคะซูแปลว่าหนังสือทั้งประโยคจะแปลว่าอะไรคะ关了吧我们可以看书แปลว่าอะไรคะเด็กๆไปหาคำตอบเลยค่ะ โอเคนะคะ และสำหรับหน้าถัดไปของ第二课นะคะบทที่2นะคะก็จะเป็นหน้าที่14นะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือดูตามไปเลยนะคะจากที่เราซื้อขึ้นบนหน้าจอนะคะเราซื้อก็ แคปรูปภาพมาให้นักเรียนดูให้ชัดเจนยิ่งขึ้นแต่นักเรียนก็ต้องดูหนังสือตัวเองประกอบไปด้วยนะคะสำหรับในบทที่2นะคะจะเป็นการเน้นย้ำหรือเป็นการทบทวนสระให้นักเรียนนะคะก็จะมีสระอะไรบ้างนะคะก็มีสระ e u แล้วก็ u 3ตัวด้านบนนี้นะคะ e u u นะคะแล้วก็จะมาแบ่งย่อยออกมาเป็นการอธิบายหรือการผันเสียงคำนะคะให้แต่ละตัวนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะสอนนะคะจะทบทวนอย่าเรียกว่าเป็นการสอนเลยเพราะว่าการผันเสียงวรรณยุกต์นักเรียนต้องได้มาตั้งแต่นักเรียนอยู่ป.1 แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถือเป็นการทบทวนไปเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ3ตัวนี้กันก่อนนะคะ สำหรับ 3 ตัวนี้ค่ะ สระเดี่ยว 3 ตัวนี้นะคะ ต่อเนื่องมาจากบทที่ 1 บทที่ 1 นะคะที่อีเคอเราเรียน R O E นะคะ เป็นการทบทวน 3 ตัวไปก็คือ R O E ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับที่โอเคบทที่ 2 ก็จะทบทวนอีก 3 ตัวนั่นก็คือ E U แล้วก็ U ค่ะเด็กๆทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทั้ง 3 ตัวนี้ มีวิธีการผันเสียงยังไง ลืมกันแล้วยังนะคะ เด็กๆลืมกันแล้วยัง ไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วสำหรับตัวแรกค่ะ คือสระอี นะคะ นักเรียนพึง จำได้ไหมคะว่าสระอี กับพยัญชนะ ของภาษาจีน 2 ตัวสุดท้ายค่ะ ที่มี e กับ u อ่ะ e ตัวนั้นก็คือ เป็นกึ่งสระกึ่งพยัญชนะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบางหน้าที่เขาก็จะทำเป็นพยัญชนะนะคะ เขาจะทำหน้าที่เป็นพยัญชนะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะอยู่ด้วยกันได้เลย เวลาเราสะกดเราไม่จำเป็นต้องสะกด เราแค่ผันเสียงวรรณยุกต์ที่อยู่ บนสระเท่านั้นนะคะ ก็อย่างเช่น ตัวนี้นักเรียนมาดูนะคะ เพื่อให้นักเรียนเกิดความชัดเจนยิ่งขึ้น สระอีถูกไหมคะ ตัวแรกตรงนี้ค่ะที่เราซื้อชี้นี่คือสระอีนะคะเด็กๆและตัวที่สองล่ะ นี่ก็คือ e เหมือนกันค่ะเด็กๆ แต่ e ตัวนี้คือพยัญชนะ มันก็จะแทนตัวของมันเป็นตัว y ใช่ไหมคะ เขาทำหน้าที่เป็นพยัญชนะ แต่ ทั้งสองตัวนี้มีหน้าที่ของเขาอยู่ เมื่อเขามารวมกันอย่างเช่น เราซื้อให้เขียน e เลขหนึ่งก็จะเป็น e ก็ต้องเป็นพยัญชนะตัว e บวกกับสระ e ใช่ไหมคะ ถึงจะอ่านออกว่า e 1ได้นะคะ ก็ e e e นี่คือการสะกด แต่หลักการอ่านจริงๆแล้วนะคะ ตัวกึ่งสระกึ่งพยัญชนะเมื่อไปผสมกับสระตัวเดียวกันที่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ เขาไม่จำเป็นต้องสะกดนะคะ เด็กๆ เขาก็ผันเสียงวรรณยุกต์ไปเลยนะคะ อย่างเช่นตัวแรกนะคะ มี e พยัญชนะ e สระ e พยัญชนะ e แล้วบวกมาเป็นแบบนี้คือคำอ่านของเขา พอเราซื้อเห็นปุ๊บเราซื้อก็อ่านว่า e เลยค่ะ เราซื้อไม่ต้องสะกด เพราะสะกดยังไงก็ต้องออกมาเป็นเหมือนเดิมคือ e นะคะ ทีนี้เราลองมาผันเสียงวรรณยุกต์กันดีกว่านะคะ กับสระ e เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปเจอสระ e กับพยัญชนะ e อยู่ด้วยกัน หลักการสำคัญในการอ่านก็คือเราต้องผันเสียงวรรณยุกต์บนสระ e ให้ได้ เพื่อที่จะไปออกเสียงคำคำนั้นให้ได้โดยที่เราไม่ต้องสะกด นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูค่ะ e เรามาผันเสียงวรรณยุกต์ไป 4 เสียงนะคะซื่อเซิงก็คือมีอินผิงหยางผิงสั่งเซิงชี่เซิงนี่คือวรรณยุกต์4เสียงที่เราใช้ในภาษาจีนนะคะ โอเคค่ะ เรามาผัน e ไป 4 เสียงนะคะ พร้อมค่ะ开始 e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  ได้ไหมคะ อีกครั้งนะคะ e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  เก่งมากค่ะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นด้านล่างค่ะบรรทัดที่3ด้านล่างนักเรียนเห็นไหมคะ ก็จะมีวรรณยุกต์ต่างๆนะคะอยู่บนสระเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอ่านไม่ออกอ่านไม่ได้ไม่รู้หลักเกณฑ์การอ่านนักเรียนก็ต้องสะกดแต่ถามว่าผิดไหมไม่ผิดแค่เราซื้อมาบอกวิธีลัดในการอ่านแค่นั้นเองวันนี้นะคะถ้านักเรียนอ่านไม่ทราบนักเรียนก็ต้องสะกดถูกไหมนักเรียนก็สะกด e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  ถูกไหมคะนี่คือหลักการสะกดที่ถูกต้องแต่ถ้าคนที่รู้แล้วนะคะว่าพยัญชนะ e กับสระ e บวกกันยังไงก็อ่านออกเสียงว่า e หนูก็แค่ผันเสียงไปเฉยๆนะคะ ก็ ตัวแรกค่ะพอเราเห็นปุ๊บเราก็อ่านเลย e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  ถูกต้องนะคะ4ตัวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะโอเคพร้อมนะคะไปตัวที่2กันเลย โอเคค่ะ มาต่อกันเลยค่ะในสระอูนะคะสระอูกับพยัญชนะอูซึ่ง e กับ u เป็นกึ่งสระกึ่งพยัญชนะคำอธิบายเราซื้อก็จะเหมือนกับสระ e นะคะเมื่อ2ตัวนี้มารวมกันอ่านผันเสียงเป็นวรรณยุกต์ที่เขากำหนดมาให้ได้เลยนะคะเพราะยังไงยังไงก็ออกเสียงเหมือนเดิมก็คืออูแค่เปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์แค่นั้นเองค่ะเด็กๆนะคะ สระอูพยัญชนะอูก็จะเป็นตัว W นะคะแล้วก็นี่คือคำอ่านด้านล่างค่ะโอ้ยขอโทษค่ะตุ้ยปุฉี ย้อนกลับมาใหม่ โอเคค่ะก็คือด้านล่างตรงนี้นะก็คือตัวนี้นะคะด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นคำอ่านทีนี้เรามาผันเสียงสระอูไป4เสียงกันดีกว่าค่ะก็มีเซิงเตี้ยววรรณยุกต์4เสียงอยู่ด้านบนนะคะก็ผันไป4เสียง อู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 โอเคค่ะอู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  เก่งมากค่ะ ทีนี้ด้านล่างนะคะก็จะเป็นคำอ่าน นะคะที่เพิ่มเสียงวรรณยุกต์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วรรณยุกต์ตัวแรก อินผิงใช่ไหมคะกับสระอูก็อ่านออกเสียงว่าอู ก็เวลาอ่านก็เป็นอูเหมือนเดิมตัวที่2อูเวลาอ่านก็อูตัวที่3อูนะคะเวลาอ่านคำอ่านก็อูตัวที่4อู้วิธีการอ่านก็คืออู้เหมือนเดิมนะคะแต่นักเรียนจะสะกดผิดไหมไม่ผิดนะคะก็ ฟังนะคะการสะกดก็คืออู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 ก็จะทำนองนี้นะคะ โอเคค่ะงั้นเราไปต่อกันเลยนะคะในสระตัวที่3ของวันนี้ก็คือสระยี ยี สระยีตัวนี้นะคะ มีพยัญชนะต้นเสียงให้แทนด้วยสระอี อีนะคะอียี เวลาวางวรรณยุกต์ไว้บนสระอีนะคะเราไม่ต้องตัดจุดออกเหมือนสระอีนะสระอีนักเรียนต้องตัดจุดออกใช่ไหมคะแต่บนสระอีนักเรียนไม่จำเป็นต้องตัดจุดออกนะคะ วันนี้เอาคำเทียบเสียงเอาพยัญชนะเทียบเสียงมาให้ก็คือตัว พยัญชนะสระอีนะคะ e u u นะคะสระอีเมื่อสะกดกับสระ u ต้องตัดจุดออกนะคะเพราะฉะนั้นมันมีกฎอยู่แค่นิดเดียวเองค่ะ G T C E นะคะ เวลาสะกดกับสระ E ต้องตัดจุดออกแต่เวลาเราสะกดจริงๆเราอ่านเป็นสระ E ค่ะไม่ใช่ว่าเราตัดจุดออกแล้วเห็นเป็นสระอูเราสะกดเป็นสระอูไม่ได้นะคะกฎของมันก็คือสระอีไม่ใช่ค่ะตุ้ยบุชีขอโทษขอโทษขอโทษ สระอีเมื่อสะกดกับพยัญชนะ G T C แล้วก็ E ต้องตัดจุดออกนะคะเวลาอ่านต้องอ่านเป็นสระ e เหมือนเดิมไม่สะกดกับสระอูนะคะไม่ใช่เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ก็คือตัวนี้คำอ่านใช่ไหมคะเราตัดจุดออกเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาสะกดก็เป็น e u u นะคะ ค่ะ โอเคแล้วก็เรามาผันเสียงสระ e ไป4เสียงกันเลยค่ะ e u u u ได้ไหมคะอีกครั้งค่ะ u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  เก่งมากค่ะและการตัดจุดออกนะคะวันนี้ในหนังสือก็จะยกตัวอย่างแค่สระ e แค่พยัญชนะ e มานะคะเพราะฉะนั้นอีก3ตัวก็มี G T C รู้จักนะเด็กๆรู้จักนะไม่ลืมนะคะถ้าลืมทำข้อสอบไม่ได้นะE วิธีการสะกดนะคะไม่เราซื้อจะไม่สะกดนะ e u u ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่สระอูมันยังคงเป็นสระ u เหมือนเดิมวิธีการสะกดก็ e u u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  u u u ก็จะออกเป็น u เหมือนเดิมนะคะโอเคเป็นยังไงกันบ้าง รู้สึกว่า สระตัวหลังสุดนะคะสระ u ก็จะออกเสียงยากนิดนึงนะคะนักเรียนก็ฝึกออกเสียงบ่อยๆฝึกผันเสียงบ่อยๆนะคะนี่ก็จะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้นักเรียน ลิ้นของนักเรียนนะคะไปตาม เสียงที่เราอ่านนะคะของหลักการอ่านภาษาจีนนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อก็ฝากไว้แค่นี้นะคะก็ไม่มีการบ้านนะเด็กๆไม่มีการบ้านนะคะส่วนการบ้านที่เราซื้อให้ทำไปนะคะที่เป็นคลิปวิดีโอหรือ เป็น คัดคำศัพท์ต่างๆนะคะ นักเรียนก็ทำให้เรียบร้อยทยอยทำให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านกลับไปอ่านฝึกอ่านทบทวนบทเรียนนะคะ ที่เราซื้อเรียนไปนะคะ ได้เลยนะคะ อาจจะเป็นคลิปนี้หรือคลิปก่อนหน้านี้นักเรียนก็สามารถเปิดเข้าไปใน YouTube ได้นะคะเราซื้อก็จะลงลิงก์ไว้ใน YouTube หมดแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถ พิมพ์ชื่อเราซื้อไปเลยนะคะ เป็นชื่อภาษาจีนนะอ๋อไม่ใช่ค่ะ เป็นชื่อภาษาไทยนะคะ ชื่อจริงเลยนะคะ ก็คือชื่อสวนีย์ ไกรคุ้มนะคะ นักเรียนก็เปิดเข้าไปที่แอป YouTube ของนักเรียนนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเราซื้อไปทั้งชื่อและนามสกุลนะคะ ไม่ต้องใส่ยศให้เราซื้อนะคะ ไม่ต้องใส่คำนำหน้านะคะ ตามชื่อที่เราซื้อแนะนำตัวไปด้านหน้าคลิปทุกๆคลิปเลยนะคะ เป็นชื่อภาษาไทยสวนีย์ ไกรคุ้ม นักเรียนก็ไปหาคลิปวิดีโอที่เป็น ชั้นเรียนของนักเรียนที่นักเรียนเคยเรียนไปทั้งหมดนะคะ เราซื้อก็จะไปลงไว้ให้ในนั้น นักเรียนก็สามารถเปิดดูได้ตลอดเลยนะคะ ไปกดติดตามเราซื้อไว้ก็ได้นะคะ เมื่อเราซื้อลงคลิปแล้วมันก็จะแจ้งเตือนไปที่นักเรียนเองนะคะ และนักเรียนก็จะได้เปิดดูคลิปใหม่ๆ ที่เราซื้อ ลงไว้นะคะสำหรับวันนี้เราซื้อขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ใจเจียนบ๊ายบายค่ะเด็กๆบ๊ายบาย